สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อการแก้สามเหลี่ยมนะครับ เป็นหัวข้อย่อยในเรื่องตรีโกณมิติเหมือนเดิมนะครับ การแก้สามเหลี่ยมสูตรอยู่ทางขวามือนะครับ ตามรูปที่กำหนดให้เลย ประเด็นก็คือว่าสูตรมันเยอะ ถ้าพวกเราพอจำได้ มันก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ถ้าจำสูตรไม่ได้เลย มันก็ไม่สามารถทำโจทย์ได้สักข้อเลยนะครับ มาดูอันแรกพิจารณาก่อน โจทย์ให้ความยาวด้าน A เล็กมา ให้ความยาวด้าน C เล็กมา ให้มุม B มา จงหาความยาวด้าน B เล็ก ดังนั้นถ้ามองแล้วเราจะใช้สูตรกฎของโคไซน์สูตรที่2นะครับ เดี๋ยวอ้างสูตรก่อนจะได้ทำได้เนาะ อ้างสูตรวิธีทำจากโจทย์ที่ให้มาเราต้องเลือกใช้สูตรให้เป็นนะครับ b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2ac cos b นะครับ ใช้สูตรที่2นะครับ เราก็แทนค่าแต่ละตัวลงไปเนาะ b เล็กก็คือสิ่งที่อยากจะได้นะครับ แต่ a เล็กก็คือ3กำลังสองบวก5ยกกำลังสองลบ2คูณ3คูณ5 cos 120 cos 120 b กำลังสองจึงมีค่าเป็น9บวก25ลบ30 cos นะครับ cos 120 เราหาจาก cos 180ลบ60 ตกคอร์ที่2ค่า cos ติดลบ cos 60 ติดลบนะครับ รวมกันเป็น34ลบ30คูณลบ1ส่วน2 cos 60 ก็คือลบ1ส่วน2จึงได้ b กำลังสองเท่ากับ34ลบ15จึงได้ b กำลังสองเท่ากับ เดี๋ยวนะครับ b กำลังสองจึงเท่ากับ อ๋อลบลบเป็นบวกโทษที จึงมีค่าเป็น49 b ตัวเดียวจึงได้แค่7หน่วยนะครับ ความยาว b ตอบเป็น7หน่วย ไม่ตอบลบนะครับ ตอบแต่บวก เพราะว่าความยาวด้านเป็นได้แค่ค่าบวกเท่านั้น ข้อแรกตอบเรียบร้อยนะครับ ความยาว b ก็คือ7หน่วย ต่อไปมาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2กำหนดด้าน A มาให้ ด้าน B มาให้ ด้าน C มาให้ ให้หามุม A นะครับ ให้หามุม A เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เองว่าจะใช้สูตรไหนนะครับ ให้หามุม A เราก็จะใช้สูตร กฎของโคไซน์เช่นเดิม แต่จะเป็นสูตรแรกนะครับ เพราะจะได้มุม A ออกมา กฎของโคไซน์เช่นเดิม แต่ใช้สูตรแรกนะครับ ก็เขียนว่า a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2bc cos a นะครับ a ก็คือ 7 7กำลังสองเท่ากับ 5กำลังสองบวก 8กำลังสองลบ2คูณ5คูณ8 cos a นะครับ จึงมีค่าเป็น 80a ย้ายมาไว้ 80 cos a ย้ายไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เท่ากับ 25 บวก 64 ลบ 49 จึงได้เป็น 40 นะครับ cos A จึงมีค่าเป็น 1 ส่วนด้วย 2 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงกับ cos 60 องศา เพราะฉะนั้นมุม A จึงเท่ากับ 60 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ cos ที่มีค่าเป็น1ส่วน2ตอบเรียบร้อยแล้ว ถ้าเลือกใช้สูตรเป็นก็จะง่ายแบบนี้นะครับ ต่อไปตัวอย่างข้อสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างข้อสุดท้าย ให้ A มา ให้ B มา ให้ B ใหญ่มา แล้วให้หา C เล็กนะครับ ให้หา C เล็ก เราก็ต้องมานึกก่อนว่าเราจะใช้สูตรไหน ให้หา C เล็ก ให้มุม B มา ให้ B มา เราก็จะมาใช้ตัวนี้ก่อนละกันนะครับ ลองใช้ตัวติด A เนาะลองใช้กฎของไซน์บ้าง ข้อนี้ลองใช้กฎของไซน์บ้างนะครับ ลองใช้กฎของไซน์บ้าง กฎของไซน์ว่า ไซน์ A เขาให้มาแค่นี้เนาะ ไซน์ A ส่วนด้าน A เล็ก ก็ต้องเท่ากับไซน์ B ส่วนด้าน B เล็กนะครับ ลองใช้กฎนี้ดูบ้างนะครับ ไซน์ A ไม่รู้จักครับ ไม่ได้ให้มา แต่ A เล็กรู้จักครับ A เล็กก็คือ 3 ไซน์ B ให้มาก็คือไซน์ 60 ไซน์ 60 ส่วนด้วย B B ก็คือ3 รูท 3 ซึ่งไซน์ 60 ก็มีค่าเป็นรูท3ส่วน2คูณกับ3รูท3นะครับ เราก็จะตัดรูท3ทิ้ง ก็จะเป็น1ส่วน6อยากได้ไซน์ a จึงมีค่าเป็น 3 ส่วนด้วย2คูณ3คือ6มีค่าเป็น1ส่วน2ซึ่งไปตรงกับไซน์30นะครับ ซึ่งไปตรงกับไซน์30กับอีกไซน์หนึ่งก็คือไซน์คอแตนที่2ก็ได้นะครับ180ลบ30เพราะฉะนั้น A จึงมีค่าเป็น30องศา ไม่ก็150นะครับ แต่เป็น150ไม่ได้เพราะมุม B กลาง60แล้ว เป็น550ไม่ได้เพราะมุม B กลาง60แล้วเดี๋ยวมันจะเกิน180นะครับมุม A จึงเป็นได้แค่30องศาเท่านั้น ต่อไปเราได้มุม A มุม B มาแล้วมุม C จะเกิดจากการนำ180ลบออกจาก60ลบออกจาก30กลายเป็น90องศาเพราะฉะนั้นเข้าสูตรกฎของไซน์เช่นเดิมอยากได้ความยาวด้าน C ก็จะกลายเป็น sin C sin C ส่วน C นะครับเท่ากับ sin A เท่ากับ sin A เขียนสูตรก่อนเดี๋ยวจะงง sin A นะครับ sin A ส่วน A เล็กอยากได้ C คูณไขว้ C จึงเท่ากับ sin C ก็คือ sin 90 sin 90 ก็คือ1คูณกับ A เล็ก A เล็กก็คือ3หารด้วย sin A sin A ก็คือ sin 30ก็คือ1ส่วน2กับเศษเป็นส่วนได้ c เท่ากับ6ได้แล้วความยาว c เท่ากับ6หน่วยโอเคตอบตามนี้นะครับเราลองใช้สูตรกฎของไซน์บ้างนะครับแล้วพวกเราก็ทำแบบฝึกหัด3ข้อเหมือนที่ครูทำเมื่อกี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับทุกคน